สวัสดีครับผม อ้าวห่างหายกันไปนานนะครับผม by แม่เก๋กลับมาแล้ว นี่นะครับผม กะเพราหมูเผ็ดๆ by แม่เก๋ ไข่เจียว by แม่เก๋ ไข่เจียวหมูสับ by แม่เก๋ น้ำพริกน้ำปลาเต็มๆถ้วยเลย by แม่เก๋เอาลุยเลยนะครับ อือหือ โอ้ ดูดิ โอ้โห หอมจัด อืม นี่นะ ตามสูตร โอ้โห ดูเลย อืม โอ้โห หอมมากๆ กะเพราหอม กินเข้าไป อื้อหือ โอ้โห โอ้ ชื่นใจ หอม ไข่เจียวหมูสับ เน้นกะเพรา เน้นลูกโดดดูเลย ว้าว ถูกใจสุดๆอ่ะ คำใหญ่ๆ อืม กะเพราไข่เจียวเข้ากันมากๆ ของโปรดจริงๆกะเพรา นะดู อือคำหนึ่งโอ้โหสุดยอดเลย กะเพรา ไข่เจียวคำใหญ่ๆ อืม ขอบคุณครับผม